ปิดเปิดไมค์ดิ ครับผมสวัสดีครับผมเพียว พิชัย กุลแก้ว หรือช่องเสี่ยเพียวขายฟอร์ด วันนี้ จะมาแนะนำรีวิวรถนะครับให้เป็นรุ่นไหนมาดูนะครับก็คือรถรุ่น Wildtrak 4x4 ตัวมีลอเลอรลิสครับจะเป็นตัวท็อปของ Ford Ranger เรานะครับ ตัวนี้มีดีเลยนะครับพี่มาดูนะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่นะครับตัวใหม่คือหนึ่ง มันเขียนง่ายๆครับแค่เรามองไฟหน้า จะเป็นสี่เหลี่ยมรมดำ มาจากโรงงานนะครับตัวนี้พร้อมไฟ daylight จุดที่2คือมองนะครับเอกลักษณ์กระจังหน้ารูปหกเหลี่ยมคางหมู จะมีสัญลักษณ์สีส้ม โชว์เลยนะครับ พร้อมดวงฟอร์ด นี่คือนะครับนี่คือเริ่มเดิมจากโรงงาน มาดูต่อไปครับก็คือเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กของเรานะครับ จะเป็นแม็กขอบ18ยาง 265/60 R18 นะครับ ในรุ่นนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะมองด้านข้าง ก็คือจะเขียนคำว่า bi-turbo ดูนะครับ bi-turbo bi-turbo แล้วก็ด้วยมาสัญลักษณ์โลโก้ด้านข้าง สลักสีส้มแถบแดงแถบดำนะครับ ก็คือคำว่า Wildtrak จุดอีกจุดหนึ่งนะครับมองในตัวใหม่ก็คือ จะเปลี่ยนแต่ของรุ่นเดิมปี 2020 นะครับจะเป็นสีบอลใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้มา จะเป็นราวสีดำด้านตัดกับรถ แล้วตัวนี้ภายในมีพิเศษมากเลยครับจะเดินมาดูภายในกันนะครับ ภายในตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะสีดำด้ายสีส้ม พร้อมภายในเคลือบแก้วอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็บันไดก็จะมีแสงนะครับตัวนี้ ขึ้นแสงไฟสีฟ้าอย่างสวยงามมากเลยครับ เรียกว่ารุ่น Ranger Wildtrak เอกลักษณ์อีกตัวของ Wildtrak ก็คือ sport bar ครับ ตัวนี้ต่างตัวเดิมที่ไหนครับ ตัวเดิมก็คือจะเป็น สีดำ กาไฟบวกกับแถบเลด แต่ตัวใหม่มาเป็นดำล้วนเลยครับดำเงา พิเศษสุดไม่พอครับตัวนี้มีลอลิสด้วยครับ ลอลิสของ Wildtrak พิเศษหน่อยครับสามารถเปิดด้วย รีโมทกุญแจนะครับนี่รีโมทนะครับเพียงกดจบ เลื่อนสไลด์แล้วครับ เปิดปิดไม่ต้องคิดไกลกดแค่รีโมทครับปลอดภัย 100% ครับ หรือลูกค้าไม่สะดวกที่จะใช้รีโมทนะครับ เราก็สามารถเปิดได้ ด้วยปุ่มเปิดภายในนะครับ จะมีปุ่มเปิดเพื่อปิดตรงนี้ครับ ปิดก็ที่ปุ่มเดิมนะครับ แถมไม่พอนะครับ รุ่นนี้รถของเรา มีฝาท้ายแบบผ่อนแรงด้วยนะครับ แค่นิ้วเดียวสัมผัสนะครับ ปิดได้แล้วก็ล็อกด้วยกุญแจได้เลยครับ ตัวนี้คือสามารถล็อกได้ในการใช้งานของรุ่นนี้นะครับ ล็อกฟึบ ก็จะไม่สามารถเปิดได้ครับ สุดท้ายพิเศษอีกเลยนะครับ ตัวนี้ทำไมแนะนำต้อง Wildtrak ตัวนี้ระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ ในคู่ขนาน ยังไงก็ฝากติดตามชมข้อมูลดีต่อไปนี้ของเราในช่อง เสี่ยเพียวขายฟอร์ด ติดตามได้ที่เบอร์โทร 0895853555 แล้วพบกันอีกในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ